สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เรามีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นวิกฤตในประเทศนะครับจำเป็นครับที่พวกเราต้องช่วยกัน ทำให้การระบาดลดลงนะครับทำได้ง่ายๆ 2 อย่างครับ คือการสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าให้กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก อาจจะเป็นชั้นเดียวหรือ 2 ชั้นก็ได้นะครับ ถ้าเป็น 2 ชั้นก็หน้ากากอนามัยอยู่ชั้นในหน้ากากผ้าอยู่ชั้นนอกจะป้องกันได้เป็นอย่างดีครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร เมื่อท่านไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ หรือเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นจำเป็นครับต้องทำสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่สามารถจะจับมือใครได้ว่าใครเป็น COVID-19 เพราะเป็นการแพร่ระบาดอย่างไม่มีอาการ จึงมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและไม่รู้ตัวครับ จำเป็นนะครับต้องทำทั้งสองอย่างทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านที่จะพบปะผู้คนคนใดก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ครับทั้งโลกกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครับ ประเทศที่เคยมีการแพร่ระบาดหนักลดลง ประเทศลดลงไปแล้วกลับขึ้นมาอีกนะครับ วันนี้ครับ ทั้งโลกนะครับ ภาพรวมการระบาดอยู่ที่ระดับ 400,000 คนต่อวันนะครับ ยุโรปสหรัฐอเมริกาลดลงนะครับ มาเพิ่มที่เอเชียและอเมริกาใต้ อินเดียครับ การระบาดภาพรวมลดลงนะครับเหลือระดับ 90,000 คนต่อ 1 วันเท่านั้น แต่ยังมากที่สุดในโลกนะครับ การตายก็ยังลักษณะ 3,000 กว่าคนต่อ 1 วันนะครับ บราซิลครับเพิ่มขึ้นเป็น 8 ระดับ 80,000 คนแล้วนะครับ ชัดเจนครับเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ โคลัมเบียครับพุ่งขึ้นตามอาร์เจนตินาขึ้นมานะครับ สูงกว่าอาร์เจนตินานะครับ ส่วนอาร์เจนตินาวันนี้มีผู้ติดเชื้อลดลงระดับประมาณแค่ 20,000 เท่านั้นสหรัฐอเมริกาครับผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ายังคงระดับ 10,000 คนใน 1 วันครับ ภาพรวมของสหรัฐอเมริกาวันนี้ลดลงนะครับ การตายก็ลดลงครับ ในยุโรปนะครับ ยุโรปตะวันตกกำลังฟื้นตัว ยกเว้นอังกฤษครับ ซึ่งมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอย่างมากครับ จากเดิมประมาณ 4,000 ขึ้นมาถึง 7,000 คนต่อวันแล้วนะครับ รัสเซียก็กลับเพิ่มขึ้นมาเป็น 10,000 คนต่อวันนะครับ ฝรั่งเศสวันนี้กลับลดลงนะครับ เยอรมันก็ลดลงนะครับ ยุโรปตะวันออกประเทศอื่นๆนะครับ ดีขึ้นครับ เอเชียตะวันออกครับดีขึ้นครับ ญี่ปุ่นนะครับถึงแม้จะเพิ่มเป็นระดับ 2,000 คนต่อวัน แต่ว่า ภาพรวมดีขึ้นนะครับ เกาหลีใต้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ ฮ่องกงครับ เหมือนเดิมครับ มีการแพร่ระบาดที่เพียง 2 คนต่อ 1 วันเท่านั้นนะครับ ส่วนในอาเซียนครับ อินโดนีเซียมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 8,000 คนต่อ 1 วัน ฟิลิปปินส์ก็เพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 7,000 คน มาเลเซียลดลงเล็กน้อยครับ เหลือระดับ 5,000 คนต่อ 1 วันนะครับ ทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และมาเลเซียยังไม่ดีครับ เมียนมาครับลดลงครับเหลือ 161 คนประมาณเท่าเดิมนะครับ ส่วนกัมพูชาและลาวครับกำลังมีการระบาดลาวเหลือแค่ 4 คนเท่านั้น กัมพูชาประมาณ 400 กว่าคนครับ ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับคุมได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้มาดูครับ ข่าวเด่นในวันนี้ครับขณะที่อินเดียครับมีการระบาดของ COVID-19 เป็นจำนวนมากนะครับทำให้วัคซีนที่ผลิตในอินเดียนี้ เดิมจะเป็นฐานผลิตวัคซีนให้กับประเทศที่มีรายได้ต่ำรายได้ปานกลางนะครับแต่ปรากฏว่าต้องไปผลิตวัคซีนให้กับใช้ในอินเดียเองทำให้ประเทศต่างๆต้องการวัคซีนครับจึงหันมาใช้วัคซีนจากจีนแทนนะครับแต่จากการที่พบว่าประเทศที่ใช้วัคซีนของจีนแล้วนะครับ เมื่อคนใช้ จำนวนมาก บางที่ครับกลับมีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับเช่นประเทศบาเรนมองโกเลียและเซเซลนะครับจึงทำให้หลายประเทศสงสัยในประสิทธิภาพของวัคซีนจีนครับติดตามกันต่อนะครับ วันนี้ครับทั้งโลกนะครับมีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นจำนวนมากมีคนติดเชื้อนี้แล้ว175ล้าน6แสนคนตายไปแล้ว3ล้าน7แสนคนครับการระบาดในวันนี้นะครับกำลังลดลงแต่บางประเทศกำลังเพิ่มขึ้นครับมาดูนะครับมาดูการระบาดของโลกครับมาดูแผนที่สีแดงครับ เป็นการสะสมของผู้ป่วยใน พื้นที่ต่างๆนะครับที่สีแดงเข้มมีการสะสมผู้ป่วยเป็นจำนวนมากสีแดงอ่อนมีการสะสมผู้ป่วยเป็นจำนวนน้อยนะครับจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับทั้งเหนือทั้งใต้นะครับเป็นสีแดงเข้มมืดตลอดนะครับ แสดงว่ามีผู้ติดเชื้อสะสมเป็นจำนวนมากนะครับยุโรปเช่นเดียวกันครับมีสีแดงเข้มมีผู้ ติดเชื้อสะสมเป็นจำนวนมากนะครับส่วนเอเชียครับเริ่มมีสว่างนะครับมีมืดบางประเทศเช่นอินเดียครับนะครับ แอฟริกาก็เช่นเดียวกันครับส่วนเป็นสีแดงสว่าง มืดก็ที่แอฟริกาใต้นะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับเป็นสีแดงสว่างเลยนะครับมีการ สะสมผู้ติดเชื้อไม่มากครับ ทีนี้มาดูครับอีกลักษณะหนึ่ง ของการแพร่ระบาดก็คือมีการแพร่ระบาดในแต่ละวันในแต่ละประเทศนะครับมาดูแผนที่สีเหลืองครับส่วนที่เป็นสีแดงเข้มแสดงว่ามีการแพร่ระบาดแต่ละวันรุนแรง สีแดงสีส้มมีการแพร่ระบาดแต่ละวันปานกลางสีเหลืองมีการแพร่ระบาดแต่ละวันน้อยนะครับจะเห็นชัดเจนครับประเทศสหรัฐอเมริกาเดิมเป็นสีแดงเข้มวันนี้กลับกลายเป็นสีส้มอ่อนๆแล้วนะครับแสดงว่ามีการแพร่ระบาดเพิ่มดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ส่วนยุโรปครับส่วนใหญ่เป็นสีส้มนะครับมีการแพร่ระบาดปานกลางมีสีแดงบางประเทศเท่านั้นนะครับส่วนเอเชียครับส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองมีการแพร่ระบาดไม่มากก็จะมีสีส้มสีแดงเช่นอินเดียตุรกีอิหร่านนะครับแอฟริกาก็เช่นเดียวกันครับมีสีแดงก็ ที่เดียวก็คือแอฟริกาใต้นะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับเป็นสีเหลือง เพราะฉะนั้นมีการแพร่ระบาดในแต่ละวันน้อยมากครับ ตรงข้ามกับ อเมริกาใต้ครับมาดูนะฮะจะเห็นชัดเจนนะครับในแผนที่อเมริกาใต้จะมีสีแดงเข้มสีแดงสีส้มสีเหลืองมีน้อยครับในอเมริกาใต้ยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงอยู่นะครับในวันนี้ครับมีผู้ทั้งโลกนะครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 434,852 รายแต่ว่าลดลงมาเยอะแล้วนะครับมาดูต่อครับ ดู10ประเทศแรกของโลกที่มีผู้ติดเชื้อมาก ลดหลั่นกันตามลงไปนะครับนั่นก็คือหมายความว่า มีผู้ที่ติดเชื้อสะสมนะครับลดหลั่นกันตามลงไปอันดับที่1ครับสหรัฐอเมริกาครับมีผู้ติดเชื้อสะสมนะครับทั้งหมดระดับ30ล้านกว่าคนครับคือ34ล้าน2แสนคนนะครับอันดับ2อินเดียครับระดับ20ล้านกว่าคนครับคือ29ล้าน2แสนคนอันดับ3บราซิลครับระดับ17 10กว่าล้านนะครับคือ17ล้าน2แสนคนครับระดับที่4ถึงระดับที่10นะครับจะมีมากกว่า1ล้านคนแต่น้อยกว่า10ล้านคนนะครับมาดู4ฝรั่งเศสครับ5ล้าน7แสนคน5ตุรกีครับ5ล้าน3แสนคน6รัสเซียครับ5ล้าน1แสนคน7อังกฤษครับ4ล้าน5แสนคน8อิตาลีครับ4ล้าน2แสนคน9อาร์เจนตินาครับ4ล้านกว่าคน10สเปนครับ3ล้าน7แสนคน วันนี้นะครับ10อันดับจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือที่อาร์เจนตินากับสเปนตอนปลายๆนะครับ เป็นเพราะว่าหลายประเทศครับ ลดลงนะครับโดยเฉพาะยิ่งฝรั่งเศสลดลงนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศครับมีบางประเทศก็เพิ่มขึ้นมาเช่นอาร์เจนตินาสเปนก็เพิ่มขึ้นมานะครับเยอรมันลดลงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า10ประเทศอันดับ10ประเทศนี้ที่มีผู้ติดเชื้อมากเนี่ยก็ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับค่อยๆนานๆเปลี่ยนแปลงทีครับเที่ยวนี้เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจะเห็นอีกหลายๆภาพครับมาดูต่อครับ มาดูอีกภาพหนึ่งในการที่มีการแพร่ระบาดในแต่ละวันของแต่ละประเทศจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วกว่าครับนะครับมาดูนะครับ อันดับที่1ครับอินเดียครับมีผู้ติดเชื้อในแต่ละวันนะครับวันนี้ลดลงแล้วจาก 100,000 เหลือ 90,000 คนนะครับแต่การตายยัง 3,000 คนเท่าเดิมนะครับอันดับที่2ครับบราซิลครับมีการแพร่ระบาดต่อ1วันเกือบเท่าอินเดียครับ 89,000 คนเกือบ 90,000 คนแล้วนะครับนับว่ารุนแรงนะครับอันดับที่3ครับโคลัมเบียครับแซงอาร์เจนตินาขึ้นมาเพราะมีการแพร่ระบาดยังไม่ลงเลยนะครับ 29,000 คนต่อ1วันครับส่วนอาร์เจนตินาลงมาแล้วเหลือ 27,000 คนต่อ1วันเท่านั้นนะครับอันดับที่5ครับสหรัฐอเมริกาถูกแซงมาโดยลำดับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาวันนี้ดีขึ้นเป็นอย่างยิ่งครับการแพร่ระบาดในระดับ ประมาณเกือบแสนคนหรือประมาณหมื่นคน 14,000 คนเท่านั้นนะครับส่วนอิหร่านครับขาลงครับ 12,000 คนต่อ1วันเท่านั้นอันดับที่7ครับรัสเซียกลับมีการเพิ่มมากขึ้นนะครับจากต่ำกว่าหมื่นวันนี้ขึ้นมาเป็น 11,000 คนแล้วนะครับต้องติดตามกันต่ออันดับที่8ครับแอฟริกาใต้วันนี้โผล่ขึ้นมาเห็นชัดเจนวันนี้มีการแพร่ระบาด 9,000 คนใน1วันอย่าลืมนะครับแอฟริกาใต้มีสายพันธุ์กลายพันธุ์ของแอฟริกาใต้อยู่นะครับอันดับที่9ครับอินโดนีเซียครับขึ้นมาอีกครับเป็น 8,800 คนเกือบ 9,000 คนต่อ1วันครับ ต้องติดตามมันต่อนะครับอินโดนีเซียทำท่าจะไม่ดีนะครับอันดับที่10ครับชิลีครับชิลีวันนี้ก็ลงไปแล้วขาขึ้นมาอีกนะครับมี 7,700 คนใน1วันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าการแพร่ระบาดได้มีการเปลี่ยนแปลงในหลายประเทศเหมือนกับจะปรับตัวอะไรใหม่สักอย่างหนึ่งนะครับพร้อมกับการที่มีการแพร่ระบาดกลายพันธุ์ของสายพันธุ์หลายหลายพันธุ์นะครับตอนนี้มาดูภาพที่ชัดเจนครับว่าการเปลี่ยนแปลงในทวีปต่างๆเป็นอย่างไรนะครับมาดูชัดเจนเลยนะครับอันดับแรกมาดูในยุโรปกันก่อนเลยครับยุโรปวันนี้นะครับที่ภาพปรากฏในวันนี้1ใน10ก็คือรัสเซียวันนี้เพิ่มขึ้นครับแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นติดตามมันต่อครับว่าเพิ่มขึ้นจริงหรือว่าจะเพิ่มขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ลงนะครับส่วน ทวีปอเมริกาเหนือครับสหรัฐอเมริกาวันนี้ดีขึ้นเยอะครับแทบจะว่า ดีขึ้นมากๆเลยนะครับติดตามมันต่อนะครับส่วนเอเชียครับวันนี้กลับมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นที่แน่นอนครับอินเดียอิหร่านอินโดนีเซียนะครับวันนี้อินโดนีเซียเพิ่มขึ้นหลังจากลดลงไปแล้วประมาณ 4,000 คนขึ้นมาถึงประมาณ 8,000 คนในวันนี้แล้วนะครับต้องติดตามกันต่อนะครับส่วนอเมริกาใต้ครับหนักกว่าเอเชียครับ มีประเทศที่มีติด1ใน10ก็คือบราซิลโคลัมเบียอาร์เจนตินาแล้วก็ชิลีนะครับทั้งหมดนี้ดูครับในแผนที่จะเห็นเป็นสีแดงมืดเข้มนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับคอยติดตามนะครับระหว่างรัสเซียอังกฤษจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ กำลังมีการปรับตัวกันอย่างไรมาดูต่อครับ ในเอเชียนะครับอิสราเอลวันนี้เป็นประเทศที่คุมการระบาดได้ดีมากเหลือเพียง45คนต่อ1วันนะครับจากเคยเป็นหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ส่วนประเทศจีนครับวันนี้ถึงแม้มีการแพร่ระบาดในเมืองกวางโจวนะครับมีแค่21คนใน1วันเท่านั้นนะครับ ส่วนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ฮ่องกงครับดีขึ้นครับญี่ปุ่นครับวันนี้ถึงแม้มีเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 คนต่อ1วันครับแต่ภาพรวมแล้วญี่ปุ่นคือดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เกาหลีใต้ครับมีการแพร่ระบาด ประมาณ600คนต่อ1วันประมาณเท่าเดิมนะครับฮ่องกงครับเหมือนเดิมดีขึ้นครับ มีการแพร่ระบาดเหลือเพียง2คนใน1วันเท่านั้นนะครับส่วนอาเซียนครับมีหลายประเทศที่มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นต้องจับตามองดูให้ดีนะครับ มาดูอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเดิมลดลงมาแล้วเหลือประมาณ 4,000 คนนี่ขึ้นไปเกือบ 9,000 คนต่อ1วันนะครับติดตามนะครับฟิลิปปินส์ครับก็ยังไม่ลงไม่ดีเท่าไหร่ครับยังมีการแพร่ระบาด 7,000 คนใน1วันนะครับเมียนมาเท่าเดิมครับ161 คนใน1วันเท่านั้นนะครับส่วนมาเลเซียครับก็ยังไม่ค่อยดีครับถึงแม้ว่าลงมาถึง 5,600 คนใน1วันแต่ตัวเลขยังสูงอยู่นะครับส่วนสิงคโปร์ครับมีการแพร่ระบาดในสิงคโปร์แต่สิงคโปร์ก็พยายามจะเอาอยู่วันนี้เหลือเพียง13 คนเท่านั้นนะครับประเทศไทยครับมีการแพร่ระบาดประมาณ 2,000 กว่าคนใน1วันนะครับ ส่วนเวียดนามครับเวียดนามก็มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นเที่ยวนี้มี200คน1วันครับนะครับประเทศลาวยังมีการแพร่ระบาดครับแต่วันนี้ลาวดีขึ้นมากครับเหลือเพียง4คนเท่านั้นนะครับกัมพูชาครับก็ประมาณลดลงมาครับเหลือ400คน1วันนะครับส่วนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ครับออสเตรเลียมีการแพร่ระบาด สายพันธุ์กลายพันธุ์พันธุ์อินเดียด้วยนะครับที่เมืองเมลเบิร์นวันนี้มีแพร่ระบาด15คนต่อ1วันนะครับนิวซีแลนด์ครับวันนี้เหลือเพียง1คนเท่านั้นนะครับไต้หวันครับเป็นประเทศที่มีการแพร่ระบาดเที่ยวนี้ก็รุนแรงครับวันนี้มีการแพร่ระบาด200คน1วันลดลงมาจากเมื่อวาน300กว่าคนนะครับ มาดูต่อครับ ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับคือข่าวที่เรียนให้ทราบแล้วว่า ขณะที่อินเดียมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว การผลิตวัคซีนของอินเดียจึงต้องนำไปใช้ในอินเดียก่อนนะครับทำให้หลายประเทศครับที่มีรายได้ปานกลางและรายได้ต่ำต้องอาศัยวัคซีนจากจีนครับนะครับจีนจึงจำเป็นต้อง โดเนทนะครับวัคซีนให้ประเทศต่างๆเหล่านั้นรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับแต่การที่ ใช้ในหลายประเทศแล้วพบว่าบางประเทศครับเมื่อใช้ไปมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นทำให้สงสัยครับว่าประสิทธิภาพของวัคซีนจีนนี่เป็นอย่างไรนะครับมาดูครับนะครับ มาดูว่าก่อนที่องค์การอนามัยโลกนะครับจะอนุมัติให้ใช้วัคซีนของจีนนะครับทั้ง Sinovac และไซโนฟาร์มนี่เนี่ยนะครับทั่วโลก โดยเฉพาะยิ่งชาติตะวันตกครับไม่ยอมรับวัคซีนจีนนะครับเพราะว่าผลการทดสอบในเฟส 3 ของวัคซีน Sinovac ของจีนเนี่ย ยังอธิบายไม่ได้ว่าประเทศต่างๆมีประสิทธิภาพไม่เท่ากันนะครับเช่นตุรกีได้ผลดีมากบราซิลตอนแรกผลดีต่อมาผลไม่ดีนะครับอินโดนีเซียมีผลปานกลางครับแต่ต่อมาครับภายหลังทราบว่าผู้เข้าร่วมวิจัยในบราซิลครับเป็นพวกแพทย์และพยาบาลจึงมีความเสี่ยงสูงในการเกิดโรคนะครับและที่เชื้อก็เพราะว่ามีเชื้อพันธุ์กลายพันธุ์ที่บราซิลด้วยนะครับ ต่อมาครับเมื่อนำมาใช้จริงนะครับพบว่าในบาเรนมองโกเลียและเซเซลครับ เมื่อใช้ไปจำนวนหนึ่งแล้วกลับมีการระบาดเพิ่มขึ้นอีกนะครับโดยทั้ง3ประเทศใช้วัคซีนของไซโนฟาร์มนะครับบาเรนเมื่อใช้ไปมากกว่า 50% ของประชากรนะครับก็มีการระบาดเพิ่มขึ้นมองโกเลียใช้ไปมากกว่า 50% ของประชากรก็มีการระบาดเพิ่มขึ้นเซเซลมากกว่า 60% ของประชากรก็มีการระบาดเพิ่มขึ้นครับนะครับ โดยข้อเท็จจริงเนี่ยครับ วัคซีนจีนนี้ทำมาจากเทคโนโลยีที่ใช้ inactivated virus คือทำให้เชื้อตายนะครับจะมีประสิทธิภาพต่ำกว่าของ Pfizer และ Moderna ซึ่งใช้เทคโนโลยี mRNA นะครับประเทศที่ใช้ของ Pfizer และ Moderna ครับใช้ประมาณไม่ถึง 30% การระบาดก็ค่อยๆลดลงครับดังเช่นเห็นชัดเจนในสหรัฐอเมริกาและในอิสราเอลครับ ไม่มีการระบาดเพิ่มขึ้นเลยนะครับ แต่จากการใช้จริงครับ ของวัคซีน Sinovac ของจีนนะครับในเมืองเซรานาประเทศบราซิลซึ่งมีประชากร 45,000 คนครับ นะครับพบว่าใช้ไปแล้ว 50% ของประชากรกลับมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นนะครับการตายลดลงไปอย่างมากครับลงถึง 95% นะครับเคสที่มีอาการลดลงถึง 80% ครับการป่วยในโรงพยาบาลลดลงถึง 86% นะครับเด็กๆที่ไม่ได้ฉีดยาก็กลับไปใช้ชีวิตปกติได้โดยไม่ต้องสวมหน้ากากครับนะครับจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยครับจึงสรุปได้ว่าวัคซีนจีนที่มีเทคโนโลยีเป็น inactivated vaccine นะครับหรือเชื้อตายแล้วเนี่ย มีอาการข้างเคียงในการฉีดน้อยครับมีประสิทธิภาพโดยรวมต่ำกว่าเทคโนโลยี mRNA นะครับทำให้ต้องฉีดในคนที่มีจำนวนมากกว่าจึงจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับแล้วก็วัคซีนจีนไม่ว่าจะเป็น Sinovac ไซโนฟาร์มนะครับป้องกันมีอาการและการตายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนะครับป้องกันตัวเองได้ดีครับระหว่างฉีดไปแล้วนะครับทุกคนครับยังต้องป้องกันตัวโดยการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันไม่ให้คนที่ยังไม่ฉีด ติดนะครับ ติดเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นในระหว่างที่ฉีดนะครับจนกว่าภูมิต้านทานหมู่จะเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับติดตามมาต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนสุดาสยามราชกุมารีครับติดตามผลงานพวกเราได้นะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี